สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen กับ ครั้งแรกที่เราจะมาเล่น Ju-On the Grudge กันนะครับ ผมอยากจะบอกว่า พวกคุณโหวตอะไรให้ผมเล่นเนี่ย พอดีอันนี้ผมก็ได้มีการทดลองโปรแกรมไปบ้างแล้วนะครับ ว่าจะเล่นอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วกันนะ ผมจะพยายามทำให้มันดูเหมือนครั้งแรกให้ได้มากที่สุดเลยกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาเลือกเพศกันก่อนว่าเราจะเป็นเพศอะไรกันดี เราจะไม่เป็น female แน่นอน เพราะฉะนั้น male ปีเกิดนักกษัตริย์ที่ผมเกิด นี่จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆหรือเปล่าเนี่ย Taurus male โอเคครับ สำหรับเกม Ju-On the Grudge นี่ก็ได้ลงที่เครื่อง Wii นะครับ แต่เผอิญว่ามีคนหัวใสทำ emulator สำหรับเครื่อง Wii มาใช้ด้วย เพราะฉะนั้น กูลืมจับเวลามาตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ย แล้วก็ ก่อนอื่นต้องกล่าวไว้ก่อนเลยว่าผมเป็นคนที่กลัวซีรีส์จูออนมาก คือ ตอนสมัยม.ต้นผมเคยดูจูออนกับเพื่อนที่ค่าย แล้วผมเป็นคนเดียวในห้องที่ไม่สามารถนอนหลับได้ในคืนนั้น แล้วพวกคุณโหวตอะไรให้ผมเล่นเนี่ยผมไม่เข้าใจแบบ กูตายแน่ แต่ เพื่อความ entertain ของผู้ชม เราก็จะมาลุยด้วยกันแล้วกันนะครับ ด่านแรกเราพบกับ Rundown Factory โรงงานที่ปิดตัวไปแล้ว ใช่ไหม อะไร มึงมาที่นี่ทำไมน้องหมา น้องหมา น้องหมากลับบ้านกันเถอะน้องหมา น้องหมา น้องหมา มึงจะข้ามไปทำไมน้องหมาทำไมกูไม่มีสายจูงวะ ไม่ไม่ไม่ โอ้ god ไอวี่นั่น วิ่งออกไปได้ไง ฉันอยากรู้จังว่าเธอเห็นอะไร โรงงานนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เปิดทำการมานานมากแล้ว เอริกะ <laughs> โอเคกูเป็นผู้หญิงมีนามว่าเอริกะนะครับ แล้วทำไมมึงจะให้กูกรอกเพศทำไมตอนแรกว่าเป็นเพศชายวะ แอมเบียนใช้ได้จริงๆ ตอนที่กูลองโปรแกรมกูเปิดไฟอ่ะมันไม่น่ากลัวขนาดนี้ เชี่ยละ โอ้โห ไม่ใช่กรหลุดนะครับแต่แม่ง ที่บิดหลุดเลย หยุดหยุดหยุดเอริกะหยุดหยุดใจเย็นหยุด ดีมาก หยุด โอเค เราก็แค่ต้องหาทางออกไปจากที่นี่เท่านั้นเองเอริกะ เนาะเอริกะ นะเอริกะไปตามหาไอวี่ก่อน ไอหมานั่นนะ กูเบี่ยงได้สุดจอใช่ไหม โอเค ดูเหมือนว่าเราจะมี แบตเตอรี่ไฟฉายอยู่ด้วยนะครับหมายความว่าถ้าแบตเตอรี่หมดกูก็จะแพ้สินะโอ้ เดินสิเดินเดินแม่นางเดิน กูต้องกดอะไรเดิน อ่ะ ปุ่ม A เป็นปุ่มหัน กูใช้แค่ P remote ใช่ไหมดีมาก มั้ง นั่นมันอะไร ไฟฉายกูแบตหมดเรื่อยๆแล้ว โอ้ my god น้องหมา น้องหมากลับมานี่ เอ้า หมาปิดประตูใส่หน้ากู เมื่อกี้มันไม่ได้พูดภาษาคนหรอก มันคือเสียงแมวใช่ไหม อีเด็กหาเมื่อกี้มันเป็นแมวเหรอ ตายหาแล้วกู ตายหาแล้วกูแบตกูจะเลยครึ่งก้อนละ Fenrirwolfen สู้ๆเว้ย Fenrirwolfen มันมีอะไรน่ากลัวหรอก ผู้ชมเขาไม่ได้จะแกล้งมึง ทำไมกูมือสั่นอย่างนั้นล่ะ กูกดปุ่มดีแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ นั่นมัน What is that? It's a what? เดินเข้าไปสิ ยังจะแบตอีกก้อนหนึ่ง คนดีใจไหมเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว หมายความว่ายังไงต่อล่ะเนี่ย กูต้องทำอะไร กูต้องเดินไปไหน เกมนี้มีจุดหมายว่าอย่างไร กูต้องทำอะไร กูเปิดประตูนั้นไม่ได้ กูเห็นอะไรวิ่งวิ่งอยู่ตรงนู้น ทำไมผู้ชมถึงโหวตให้กูเล่นเกมนี้เนี่ย โอเค มันคืออะไร หยิบมันขึ้นมา Factory Building Key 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 มันคือกุญแจ พอกูเก็บกุญแจแล้วมันจะต้องมีอะไรบีดแน่นอน อย่านะ ค่อยๆหมุน อย่านะ อย่าทำอะไรกูนะ อีเอริกาทำไมมึงเดินช้าขนาดนี้ มึงตกวิชาพละเหรอ อ๋อ no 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 กูไม่ได้ทำ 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 โอเค โอเค มันมืดมากเลยล่ะเธอ วิ่งสิ วิ่ง ไปที่ประตู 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 เร็วเร็ว เอริกา เดินช้าจริงๆ มึงตกวิชาพละแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย พละมึงได้เกรดอะไรมาบอกกูสิ เปิด ไปตามไอวี่เร็ว น้องแมวหายไปแล้ว ไอวี่ ไอวี่ Where are you ไอวี่ อย่าไฟกระพริบอย่างนี้ หมากูไปไหน หมากูอยู่ไหน หมากูเปิดประตูเป็นด้วยนะครับ เอริกะลุย ไม่อยากเล่นแล้ว เดินออกประตูเดิมได้ไหม เหงื่อออกเต็มมือแล้ว กูโดนด่าแน่ๆเลย อย่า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  อย่าอย่ายิง โอ้ god ทำไมถึงทำกับกูอย่างนี้ ไอวี่ ไอวี่กลับบ้านเถอะลูก เอริกะแม่เอริกะมีซีซ่าให้กินนะ ต้องเร็ว ไอสัตว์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 ไม่นะ ไม่ ไม่ อย่า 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 อย่าอย่าฆ่ากู มีแมลงบินผ่าน ด้วย อีแมว อีแมว อีเหี้ยแมว ไม่เอาอ่ะซีรีส์นี้ขอยกเลิกได้ไหม คือ Oh my fucking god เสียงอะไรเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ อีแมว อีแมว แล้วกูควรทำยังไงเนี่ย ขอยกเลิกเถอะนะกลัวแล้วจริงจัง จริงจริงจังจริงจัง คือ เกมแอคชั่น Resident Evil ก็ได้ Oh my god เก็บกุญแจ เก็บสิเอริกา House key กูจะเข้าไปในโกดังทำไม ไอวี ไอวีอยู่ไหนจ้าไอวี นี่มันอะไรเนี่ย Oh my god Oh my god ทำไมมันมืดหมดเลย Shit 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 I don't like this มีแผนที่ไหม ไม่มี มันมืดจังบุย มันมืด มืดมาก กูเดินชนทุกอย่างที่ขวางหน้า เอริกะ เดิน วิ่ง something ทำไมมึงช้าขนาดนี้ นี่มันประตูที่เราเข้ามาหรือว่าประตูถัดไปเนี่ยเราเปิดประตูแล้ว นี่เป็นโกดังแน่ๆเลย อย่านะขอร้อง อย่าทำอะไรกู อย่าทำอะไรกู เออ shit ambient นี้ สปิน เอริกะสปินตัวเร็วมากนะคะ จริงๆนะ ขอไม่เล่นได้ไหมอะ แบบ มันเกินไปว่ะ มันเกินไปจริงๆว่ะ ไอวี่ ไอวี่ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อีสัตว์แมว ไอแมว ไอแมว อย่านะมึง อย่านะมึง สวัสดีคุณโต๊ะ คุณสบายดีหรือไม่ ทำไมมันมีปุ่ม A ขึ้นล่ะ เชดโด ทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นั่นมัน ไฟแดงๆ โอ้ my god มีแมลงบินผ่านหน้ากูอีกแล้ว นั่นมันอะไรวิ่งวิ่ง กูเข้ามาในนี้ทำไม อะไรวิ่งวิ่งมันอยู่ตรงนู้น โอ้ ambient อย่างนี้ อย่างเหี้ยเลย ไอวี่จ๋า ถ้าอยู่ในนี้ก็เห่าหน่อยสิลูก นั่นมันแบตเตอรี่ กับ ก้อนเนื้ออะไรสักอย่างด้วยแหละ มึงเป็นไฟฉายยี่ห้ออะไรวะใส่แบตได้4ก้อน ก้อนใหญ่ด้วย สปินตัวกูไม่อยากมองอะไรทั้งนั้นแล้ว เอริกะมึงตกวิชาพละอย่างแน่นอน ไปได้ไหม ทางนี้ไปไม่ได้นะครับ กูเห็นอะไรวิ่งวิ่งอยู่นู่นด้วยแหละ กูควรจะเชื่อมันดีไหม ทำไมเมื่อกี้กูไม่เห็นวะ เอริกา นี่มึงเดินจงกรมได้ไงวะ มันคือแบตเตอรี่ เก็บขึ้นมา 5ก้อนแล้ว อย่าโหลดนานสิ เอริกา โอเค ขึ้นบันได ขึ้นบันได ฆ่าแมลงก่อน อิช โอเค มันออกไปแล้ว เป็นแมงเม่านะครับ แตรก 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 อย่านะ แมว แมว อย่าออกมานะมึง ไอ้หน้าผู้หญิงนั่นด้วย อย่านะมึง ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ กลัวแล้ว มันเป็นเกม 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 แมงเม่ายังไม่ตายนะครับ มันคือเกม มันคือเกม กูมาตามหาหมาทำไมในนี้ กูก็ไม่เข้าใจกูเหมือนเองเหมือนกัน ทำไมแอมเบียนมันเหี้ยได้อีกแล้ว ทำไมประตูมันเหี้ยขนาดนี้ แล้วทำไมกูบ่นหลายรอบจัง กูควรทำอะไร กูจำได้ว่ากูเคยเห็นช็อตนี้ของ PewDiePie แล้ว PewDiePie ก็โดนผีหลอกอย่างดี มั้ง นะ ใช่ไหม เอริกะ ทำไมมึงเดินช้าขนาดนี้ ยะ มันคือลิฟต์ และนั่น คือ แมว แมว เก็บแบตก่อน นะ มันคือ เก็บสิ Inspection Room Key มันคือห้องไหนวะ เปิดลิฟต์ได้ไหม Cannot ผมต้องเล่นต่อจริงๆเหรอ ให้ผม ฆ่าผมเถอะ จริงจัง ไม่มีจุด save ตลอดทางเลยเหรอ ให้กูทำยังไงวะเนี่ย เออ เออ fuck เราจะเบรกกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ Like Favourite Share ชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen กับ Ju-On the Grudge วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ